อันนี้ก็เช่นกันครับชาวอินเดียจำนวนมหาศาลนะครับไปประกอบเทศกาลพิธีทางศาสนาอาบน้ำล้างหน้าว่ายน้ำเอาง่ายๆคือจุ่มอ่ะซึ่งจริงๆน้ำสามารถเป็นพาหะที่รุนแรงได้ของทุกโรคติดต่อรวมถึงโควิด -19 ด้วยนะครับและเขาบอกว่ามีเยอะมากซึ่งเท่าที่ดูนะจะใช้คำว่าส่วนใหญ่
ค่ะ
คือไม่สวมหน้ากากอนามัยเลยทั้งที่จริงๆแล้ว1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ในอินเดียโควิด -19 เพิ่มขึ้น30เท่าตัว30เท่านะ รุนแรงมาก แต่ว่าอันนี้คือเขาบอกว่าเป็นการชำระบาป
อืม
และหลายคนก็เชื่อว่าถ้าไม่มีบาปจะไม่ติดโควิดนะครับคือแน่นแน่นจนไม่เห็นระยะเว้นห่างเลยคือ
ระยะห่างค่ะ
ไม่มี social distancing และที่น่ากลัวคือเทศกาลศาสนานี้จะจัดขึ้นต่อเนื่องจากนี้อีก40วัน
โอ้โห
เต็มๆ
อย่าลืมว่านี่คือโรคติดต่อและเราต้องติดต่อกันการที่เราเอาข่าวนี้มาอ่านให้ฟังนั่นแปลว่ามันเหมือนกับเป็นการ บอกว่าอ่ะตั้งรับอีกทีนึงจ้ะตั้งรับยังไงดีจ้า
ซึ่ง กลุ่มคุณหมอ และผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์รวมตัวกัน เรียกร้องขอให้รัฐ ประกาศงดการจัดงานเทศกาลนี้แล้วแต่รัฐยืนยันปฏิเสธคำร้องขอจากผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทั้งหมด
ปฏิเสธ
และเดินหน้าจัดต่อไป
โอ้โห ค่ะนั่นแหละค่ะเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
อินเดียเคยติดเชื้อสูงสุดอยู่ที่วันละ 400,000 ทะลุไปแล้วนะฮะ
อืมค่ะ
จะกลับมาบวมแบบนั้นอีกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าก็ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับพี่อ่านว่าเกิดแน่นอนคลัสเตอร์แน่นอนไม่ต้องลุ้น
ตอนนี้ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวดูว่าตอนนี้จากที่ตอนนี้ณตอนนี้คือ 150,000 เดี๋ยวดูว่าจะกระโดดจาก 150,000 ไปเท่าไหร่จากพิธีกรรมเหล่านี้นะคะ
Green Morning Show.